สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งผักอีตู่ เบี้ยผักอีตู่ งามคัก แตกขึ้น โอ้ย บ่ได้แยกออกไปปลูกพี่น้องเอ้ย นี่เด็ดแต่มันแตกออกมาเลย มันบ่มีพื้นที่ปลูก งามคักจะดี นี่ก็แม่น นี่ นี่ ตากล้องเข้ามาใกล้ๆ นี่ นี่ก็แม่น หลายคักอีหลี โอ้ย ต้นผัก หาก็ปลูกไว้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่ง เบิ่งตะไคร้ บ่ต้องซื้อพี่น้อง อันนี้ก็ข่า มันปลูกไว้ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ บ่ต้องซื้อก็ประหยัดไปหลายเติบ ปลูกมันแตกขึ้น อันนี้ก็ผัก อันนี้ก็ตะไคร้ อันนี้ก็เบี้ยผักอีตู่นี่ แตกยายไปเบิด มีผักเยอะพี่น้องเอ้ย งามคัก ไปเลยก็งาม ข่าเนี่ยก็งามขึ้น แต่ก่อนปลูกหัวเดียวก็รอ อันนี้แตกขึ้นแบบเป็นลงข่าแล้ว ก็ประหยัดเงินไปหลายเติบ ตะไคร้ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้อง ก็มีแต่ผัก อันนั้นก็แยกออก ช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้วก็บ่เปลืองน้ำปานใด ก็มีน้ำหดตลอดปี เพราะว่าอันนั้นมันก็มีคลองน้ำ คือว่าดีเลยทีเดียวนี่ เบิ่งต้นหอม มาเบิ่งต้นหอม ต้นหอมเขาเจ้าเพิ่นปลูก แล้วก็นี่ก็ผักอีตู่ อู้ย งามอีหลีผักอีตู่ พุ้น อันนี้ต้นหอม อันนี้ก็ผักอีตู่อีก นี่ก็ผักอีตู่ ใบแมงลัก งามอีหลีนี่ เขาเจ้าเด็ดแตก โอ้ย พี่น้องเอ้ย ว่าส่ำนี้ก็พอได้อยู่ได้กินแล้ว ก็บ่ต้องไปซื้อเขา 5 บาทก็สามสี่ยอด อันนี้เฮาปลูกเองก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องครับ ฝากกันด้วยครับเนาะ ขอบคุณครับ โอ้ย ตากล้องก็จักแม่นอีหยัง โอ้